อายุเท่าไหร่คะ
อายุเฉย
เก้าเดือนน้องมณีอายุเก้าเดือนผู้หญิงแน่นอนอ่าพี่ลีน่าค่ะน้องมณีเด็กใหม่ มาครั้งแรกมาครั้งแรก อันนี้ชื่อใครอันนี้ครั้งแรกเหมือนกัน ชื่อ จูครั้งที่หนึ่งมาครั้งแรก อันนี้ พลูโตค่ะ พลูโต พลูโตพลูโตอ่ะพลูโตมาครั้งที่หนึ่งเหมือนกัน อันนี้ แทงโก้ค่ะ แทงโก้มาครั้งแรก ใช่ค่ะ ไอล่าซานตาคลอสฉี่หลังอุ้ยกี่ตัวเนี่ยเร็วนับหนึ่งนับสองนับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีมากกว่านี้ไหม มีค่ะ ไม่ใช่อ่ะแปดตัวแล้วซานตาคลอสขี่หลัง มีใครซานตาคลอสขี่หลังอีกไหมจะซานตาคลอสประดับไหล่ประดับหลังอ่าแปดตัวหนึ่งสอง
หรือว่าท่านใดที่บอกว่าน้องๆทานอยู่นะคะวันนี้คุณจะได้นะคะในส่วนของสองซองนะคะเดินเข้ามารับได้เลยค่ะง่ายๆค่ะเพียงแค่ลงทะเบียนสแกน คิว อาร์ Code นะคะ นะง่ายๆเลยค่ะเพียงแค่คุณนะคะสแกน คิว อาร์ Code นะคะลงทะเบียนนะเท่านี้คุณก็จะได้รับในส่วนของอาหารสุนัขนะคะเจอไฮ Mix and Meal สองรสชาติสองซองด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสูตรเนื้อไก่ย่างและตับย่างหรือว่าจะเป็นไก่และตับนะคะบอกได้เลยว่ามีประโยชน์ต่อน้องๆแน่นอนค่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาผลิตจากเนื้อแท้นะคะพร้อมส่วนผสมที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็อุดมไปด้วยวิตามินนะคะและนอกจากนี้เนี่ยเขายังมีในส่วนของแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายสุนัขนั่นเองค่ะนะคะบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอาหารสุนัขแบบนุ่มนะคะสามารถทานได้นะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับสุนัขพันธุ์เล็กนั่นเองค่ะนะใครที่สนอกสนใจนะคะหรือว่าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วค่ะสามารถที่จะเดินเข้ามาได้เลยนะคะที่บูธกิจการเจอไฮของเราตรงนี้นั่นเองค่ะเพราะว่า